ตลอดระยะเวลาหลายวันที่ผ่านมานี้เนี่ยก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าผมเองมีปัญหาอะไรกับพรรคเพื่อไทยมีปัญหาอะไรกับอดีตนายกทักษิณการวิพากษ์วิจารณ์ไม่ใช่เป็นความทรยศคนบางคนในทรยศคนอื่นได้ทุกคน
ครับ
แต่จะไม่ยอมให้ใครทรยศตัวเองผมยังบอกว่าณวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มีปัญหาอะไรส่วนตัวกันใดๆใครที่วางแผนจะมาตอบเนี่ยคุณลองนึกช้าๆดูว่ามีตรงไหนที่ผมพูดเท็จบ้างครับไม่ได้หมายความว่าไปอวยฝ่ายหนึ่งแล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็มาถล่มอีกฝั่งหนึ่งไม่มีวันนี้ทั้งหมดนั้นเอาประเทศเป็นตัวตั้งไม่เอาทั้งประยุทธ์และก็ไม่เห็นด้วยกับวิธีการที่ฝั่งนายกทักษิณทำแบบนี้ ผมมักจะพูดเสมอว่าการซื่อสัตย์กับคนที่ไม่ซื่อสัตย์เนี่ย ถ้าเป็นเรื่องเฉพาะตัวเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ยอมรับกันได้ นะครับก็คือหมายความว่า รักเองเจ็บเองช้ำเองก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าไม่เป็นการที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อประเทศชาติเนี่ย ไอ้นี่นำพาสู่ความหายนะความเสียหาย เพราะชัยชนะที่ได้มาเนี่ยมันสั้นทุกครั้งคราว
ใช่
และ มันต้องแลกกับการต้องถูกล้มกระดาน และต้องแพ้ระยะยาวนำไปสู่ความพินาศย่อยยับทุกครั้ง ปัจจัยอื่นๆเป็นปัจจัยภายนอก นะครับไม่ว่าการยึดอำนาจ ซึ่งเป็นเรื่องที่ควบคุมไม่ได้
อืม
แต่ป้องกันได้โดยที่ผู้มีอำนาจเข้าไปเรื่องแรกต้องต้องไม่โกง ไม่ลุแก่อำนาจ และต้องไม่คิดว่า ประเทศนี้ข้าพเจ้าเป็นเจ้าของจะทำอะไรก็ได้
อืม
ยิ่งได้รับคะแนนมากเท่าไหร่ ก็หลงไหลว่าตัวเองมีอำนาจมากเท่านั้น
อืม
ซึ่งพิสูจน์ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า อำนาจที่มากนั้นได้เพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้น วันนี้ประชาชนเนี่ยนะครับ อยู่ในสภาพที่เขามีความสิ้นหวัง แน่นอนที่สุด ประชาชนก็ ยังมีความคาดหวังว่า ถ้ามีการเลือกตั้งเขาก็ยังไปเลือกอยู่นะ
ใช่ใช่
แต่ผมต้องการมาบอกว่า คุณควรสงสารประชาชนบ้าง เขาก็เลือกให้กับคุณทุกครั้งนะ แต่ว่าคุณก็พาไปแพ้ทุกครั้งเหมือนกัน
อืมอืม
และการแพ้นั้นเนี่ยที่เรามัวเนี่ยนะครับโทษการยึดอำนาจแต่เพียงอย่างเดียวถ้า นะครับถ้าวางกรอบป้องกันว่าถ้าเป็นรัฐบาลที่มีความซื่อสัตย์สุจริตตรงฉินเนี่ย ทหารหน้าไหนมันจะกล้ายึดอำนาจ
อืม
ซื่อสัตย์ต่อประชาชน ประชาชนเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้ ทหารหน้าไหนจะมายึดอำนาจ
อืมอืม
ไม่ว่าพลเอกอะไรนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์หรือพลเอกสนธิบุญยรัตกลินเนี่ยนะครับ ไม่มีวันที่จะมายึดอำนาจได้เลย แต่ก็แลเห็นแล้วไม่ใช่หรือ ว่าถ้าจัดความสัมพันธ์ ระหว่างเนี่ยครับ นักการเมืองนักเลือกตั้งกับผู้เลือกตั้งเนี่ย ไม่ได้จัดความสัมพันธ์ทางจิตวิญญาณ อย่างแท้จริง คุณไม่เคยรักษาตัวรอดได้เลยณวันนี้เนี่ยนะครับที่ผมอยากจะสื่อความก็คือว่า ไอ้ที่ออกมาแก้เกมทั้งหลายเนี่ย ไอ้เรื่องนี้นะครับของการย้ายขั้วสลับข้างเนี่ย และก็ท้ายที่สุดแก้ไขด้วยวิธีการไปขอโทษ
อืม
เหมือนเมื่อวานนี้เนี่ย
ครับ
เอาเรื่องแรกก่อน ถ้าคุณไม่สถาปนาตัวเอง ว่าเป็นเจ้าของประชาธิปไตย เพียงตามลำพังเนี่ย คุณประกาศเนี่ยนะครับ ว่าการย้ายพรรคการเมือง เป็นการทรยศ ประกาศว่าเป็นงูเห่า ไปไล่หนูตีงูเห่าเป็นที่ประจักษ์ว่า คุณรับพฤติกรรมของนักการเมืองย้ายพรรคไม่ได้ ซึ่งนี่นะครับก็เป็นมาตรฐานถ้าคุณปฏิบัติตามที่คุณพูดเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ คนต้องสรรเสริญว่าคุณเป็นนักประชาธิปไตยที่แท้จริง และมิอาจที่จะยอมรับพฤติการพฤติกรรมแบบนี้ได้
อืม
แต่นั่นเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่คุณพูดแต่การปฏิบัติมันเป็นคนละเรื่อง ในวันเดียวกันนั้นเนี่ยนะครับ คุณก็ไปเปิดตัวคนที่ย้ายออกมาจากพรรคพลังประชารัฐ เข้ามาพรรคเพื่อไทย
อืม
นะครับที่ผมบอกว่าอุดรเนี่ยสลับข้างเลย นะครับคนเพื่อไทยไปภูมิใจไทย
อืม อืม
ภูมิใจไทยเข้ามายังพรรคเพื่อไทย หลายจังหวัดในภาคอีสาน จนกระทั่งเลขาธิการพรรคไทยภักดีเก่าเนี่ยระยองเมื่อวานนี้ที่มาขอโทษ ที่ห้วยขวาง
ครับ
นะครับคนเก่าเนี่ยย้ายไปภูมิใจไทย
อืม
คนใหม่ นะครับที่มาขอโทษว่าไปร่วมชุมนุมกปปสโดยใช้คำว่าไปสังเกตการ
ครับ
มันเจ้าหมดนะ
อืมเจ้าหมด
แต่ว่าที่เละไปมากกว่านั้นก็คือว่า คุณจัดวิธีต้อนรับคนออกมาจากสมาชิกพรรคก้าวไกลเนี่ย ไอ้นี่นี่นะครับใช้อะไรคิดไอ้นี่เกิดขึ้นภายหลัง ที่คุณสถาปนาตัวเองเป็นประชาธิปไตยเป็นเจ้าของ เหมือนกับ บริษัทในตลาดหลักทรัพย์บริษัทประชาธิปไตย
อืม
คุณเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
อืม
ที่ใครเข้ามาก็เป็นประชาธิปไตย มันกลายเป็นองค์กรฟอกประชาธิปไตย หมายความว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับสองสามเดือนลองไปดูข่าวเนี่ย เปิดประตูอ้าซ่าประกาศรับต้อนรับทั้งกลุ่มสามมิตรต้อนรับทั้งผู้กองธรรมนัส อย่างสง่างาม ซึ่งขณะนี้พวกนี้มันยังไม่มานะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ นะครับก็ประกาศรอต้อนรับเลย และที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือว่าอย่างที่ผมบอกว่ากรณีเชียงใหม่เนี่ย ไปแสดงเนี่ยนะครับ ขับไสไล่ส่งกล่าวหายัดเยียด ว่าเขาถ่ายรูปกับธรรมนัสแปลว่าเขาย้ายข้างซึ่งวันนี้เขาพิสูจน์ชัดเขาไม่ได้ไปไหน แต่ที่สำคัญที่สุดว่าพอคุณชนะนายกอบจคุณเอาอดีตรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์สมัยคสชเนี่ยมาตั้งเป็นที่ปรึกษาอบจเชียงใหม่เลย เพราะฉะนั้นตรรกะเหล่านี้เป็นตรรกะที่เลวร้าย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมอยากจะเรียนไปยังพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดง ซึ่งหลายคนเนี่ยนะครับเข้าใจบางคนไม่เข้าใจ ว่าเราเนี่ยต้องซื่อสัตย์ต่อคนที่ตาย
อืมซื่อสัตย์ต่อคนตาย
ทุกทุกทุกเรื่องราวเนี่ย
ครับ
นะครับว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย หลังจากต่อสู้เสร็จก่อนการเลือกตั้งปีห้าสี่ก่อนที่ผมจะเข้าคุกเนี่ย นายกทักษิณปราศัยผ่านวิดีโอลิงก์มาที่จังหวัดร้อยเอ็ด ผมก็ไปนั่งฟังอยู่ด้วย บอกว่าจะมีการเลือกตั้งให้พี่น้องถอดเสื้อแดงออก นะครับต่อไปนี้เราไม่ต้องใส่เสื้อแดงกันแล้ว คนก็โห่เลยโห่เพราะว่ามันหลังจากความตายเนี่ย คนก็โห่ ผมก็เลยโทรศัพท์ไปหาว่า เล่าอาการของคน ว่าคนเขารับที่พูดไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ นายกทักษิณพูดอะไรก็ได้นะ ไม่ว่าพายเรือมาส่งเสียงปืนนัดแรก
อืม
ความจริงก็ถีบหัวเรือเลยนะ
อืม
แต่ว่าเนี่ยนะครับเราจะปล่อยให้ความผิดพลาดมันเดินต่อไปไม่ได้ เราต้องวิพากษ์วิจารณ์ได้ ผมไม่ได้มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องคือถ้าอยากจะ ได้เสียงเชียร์จากพี่น้องกราวกราวกราวก็มาสรรเสริญเยินยอนายกทักษิณ พูดผิดเป็นถูกพูดถูกเป็นผิดอะ ความจริงนายกทักษิณก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนะเหมือนกับทุกคนนะ มีถูกและมีผิดเป็นเรื่องปกติไม่ใช่ถูกทุกเรื่อง กำลังนี่นะครับสสถาปนาเป็นเทพเจ้าหรือยังไง คือหมายความพูดอะไรก็ถูกหมดทั้งที่จริงพูดผิดหลายเรื่อง
ครับ
นะครับทำไม่ถูกหลายเรื่อง
ครับ
ทำถูกก็มีหลายเรื่อง
ครับ
นี่ก็เป็นหลักมนุษย์ธรรมดา
อืม
แต่ว่าถ้าเราไม่วิพากษ์วิจารณ์กันในวันเวลาที่เราจะวิพากษ์วิจารณ์กันได้เนี่ย เรากำลังจะเดินเข้าไปในวงจรเดิม
อืม
ซึ่งไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้น
ครับ
ผมจึงบอกว่าการต่อสู้ของประชาชนนั้นเนี่ยนะครับ มันไม่ได้รับการตอบแทนที่คุ้มค่าโดยเฉพาะคำว่าเจตนารมณ์ เรื่อง ไอ ซี ซี ก็เล่าให้ฟังว่าเฉพาะเหตุการณ์ปีห้าสาม เพียงแค่กลัวพลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจ ก็ไม่กล้าที่จะไปลงนาม และท้ายที่สุดก็เอาตัวไม่รอดก็ถูกพลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจอีกนั่นแหละ หรือแม้แต่กระทั่งเนี่ยนะครับไม่สร้างกระบวนการ และยังเนี่ยนะครับไปแบ่งแยกและทำลายกระบวนการประชาชนแต่ละที่ มีคนมาถาม ผมว่า ทำไมคนเสื้อแดงกลายเป็นคนเสื้อส้มจำนวนมาก ผมเล่าแบบขำๆแบบเจ็บๆเจ็บใจตัวเองนะ
อืม
สมัยก่อนในพรรคอนาคตใหม่ตึกมันติดอยู่กับพรรคเพื่อไทย ไอ้ธนาธรเช้ามานี่มาเก็บที่ถังขยะ มาเก็บเสื้อแดงที่ถังขยะหน้าพรรค เข้าไปเนี่ยนะครับไปทำความสะอาดล้างแล้วเสื้อส้มให้ใส่ <laughs> คือไม่ต้องหาที่ไหนเลยหาถังขยะหน้าพรรคเพื่อไทยนั่นแหละแล้วก็เอาไปขึ้นเพราะตึกมันใกล้กันมันติดกัน และก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าหลังปีห้าสี่มาเนี่ย ก็ไม่เคยได้ใช้คำว่ากระบวนการ คนเสื้อแดงในการห้าเสียงในปีหกสอง นะครับไม่ว่าจะไปในฐานะเนี่ยนะครับเพื่อไทยหรือแม้กระทั่งไทยรักษาชาติที่ถูกยุบก็ตาม แต่มาครั้งนี้ต้องการแลนสไลด์ ก็ไปปลุกเรื่องคนเสื้อแดงขึ้นมาใหม่ละ
ลุกขึ้นมาอีกรอบ
ปลุกขึ้นมาใหม่ปลุกขึ้นมา
อืมอืม
เหมือนไปปลุกผีอ่ะคือหมายความว่าทอดทิ้งกันมานึกได้นึกได้นึกได้
อืม
คือหมายความว่าเวลาอยาก ก็ต้องการ
แล้วเคลมเหมือนเดิมไหม
อ่าเวลาไม่อยาก ก็ ทิ้งขว้างไป
ครับ
แต่นั่นเนี่ยนะครับเป็นความรู้สึกที่ผมบอกว่าการไปเรียกร้องหาความยุติธรรมให้กับคนเสื้อแดง
อืม
คุณไม่ได้กระทำ ผมบอกว่าผมนี่ก็ทนเยอะแยะมากมายนะ
อืม
ความเป็นจริงคดีก่อการร้ายที่ศาลอุทธรณ์ยกเนี่ย จำเลยที่หนึ่งคือพันตำรวจโททักษิณยศในขณะนั้นนะ พี่วีระนี่ที่สองผมที่สาม
อืม
แต่ว่าอัยการที่ไม่สั่งฟ้อง นะครับอัยการที่ไม่สั่งฟ้องหรือว่าเกี่ยวข้องในอำนาจ ต่อมาก็เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก่อนหน้านี้เป็นรัฐมนตรี
อืม
หมายความว่ายังไง
อืม
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า เราเนี่ยไม่ใช่ว่า ต้องอดทนไปตลอดชีวิตก็คือหมายความว่าเราก็ต้อง ทำอธิบายผิดเป็นถูกถูกเป็นผิด ผมไปดูเทปเก่าๆทุกอภิปรายในสภานอกสภาผมก็ทำหน้าที่ในการปกป้อง ในการอธิบายความจนกระทั่งว่ามาถึงจุดนี้เนี่ย วันนี้ผมไม่ต้องการให้พลเอกประยุทธ์ไปต่อนะ
ครับ
และขณะเดียวกันผมไม่ต้องการให้ผู้มาใหม่เนี่ยมามาทำแบบเดิม
อืม
เพราะเราจะเจอคนแบบประยุทธ์ต่ออีกแปดปีเก้าปีสิบปีกันอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องพูดความจริงกับประชาชน วันนี้เนี่ยนะครับใครที่วางแผนจะมาตอบเนี่ย นะครับจะมาตอบโต้เนี่ยคุณลองนึกช้าๆดูว่ามีตรงไหนไม่เป็นความจริงบ้าง ซึ่งผมก็จะสงวนสิทธิ์ตอบโต้ทุกกรณีและจะหนักมากกว่านี้นะ
อืมอืม
วันนี้ผมไม่ได้ขัดขวาง คุณชนะอยู่แล้ว แต่ชนะด้วยทำนองท่วงทำนองเนี่ยผมไม่เห็นด้วยไง ว่าคุณสถาปนาตัวเองเป็นประชาธิปไตย การย้ายขั้วสำหรับข้างย้ายพรรคคุณไม่เห็นด้วย แต่คุณไปกระทำซะเองและก็หนัก กว่าใครเขาเพราะคนอื่นเขาไม่ประกาศคุณประกาศว่าคุณเป็นคนดี มันแตกต่างอะไรจากหน้ากากคนดีที่ที่ ประยุทธ์ได้รับเนี่ย คุณหน้ากากประชาธิปไตยมันก็ปลอมทั้งคู่
อืม
วันนี้เราต้องการความหวังให้เกิดขึ้นกับประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนี่ไม่ใช่ความไม่พอใจส่วนตัว นะครับเพราะว่าตลอดระยะเวลาจนกระทั่งยึดอำนาจหลังยึดอำนาจเราก็มาที่ผมบอกผมมาฟัดคณะยึดอำนาจนี้ต่อจนกระทั่งถูกถอนประกันคนเดียว
ครับ
ในบรรดาแกนนำทั้งหลาย
อืม
หลังจากนั้นติดคุกอีกสองรอบ
อืมก็ติดคุก
รวมกันเป็นห้าเนี่ย
ครับ
เพื่อต้องการอธิบายกันว่า ถ้าเราไม่พูดความเป็นจริงกันเนี่ย
อืมอืม
นะครับบ้านเมืองนี้เราหาความหวังไม่ได้นะ
ไม่มีเลย
ประเทศเนี่ยนะครับช่วง แปดเก้า ปีนี้เป็นความยากลำบาก แต่คุณกำลังนี่นะ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบแบบเดิมๆเนี่ยก็เห็นอยู่แล้ว
ครับ
คนในพรรคกล้าปฏิเสธอะนะครับว่าไม่มีรัฐมนตรี
อืม
เป็นรัฐมนตรีกันอย่างไรต้องไปทำอะไร
อืม
และต้องไปติดคุกอย่างไร นะครับ และถ้าไม่เลิกพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ย คุณก็โดนอีกนั่นแหละ
ครับ
แต่ไม่ใช่คุณโดนนะครับแน่นอนที่สุดก็คือว่า คุณอาจจะต้องไปอยู่ต่างประเทศ
อืม
แต่ไอ้คนที่คนไทยที่ยังต้องอยู่ในประเทศมันต้องจมปลักกับความผิดพลาดเนี่ย
ใช่
อืม
นี่แปดปีนี่นะครับเสียเวลาแก่กันเปล่าๆเลยนะเนี่ย
ครับ
แทนที่ว่าเราจะต้องอยู่ท่ามกลางมีความหวัง เพราะฉะนั้นนี่นะครับ การฉีดวัคซีนนะครับความเป็นประชาธิปไตยที่ว่าเนี่ย มันก็ต้องป้องกันตนและต้องซื่อสัตย์กับประชาชน
อืม
เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าเราการที่ต้องมาซื่อสัตย์กับคนที่ไม่ซื่อสัตย์เฉพาะตัวนี่มันยากอยู่แล้วนะ
ครับ
แต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องเฉพาะตัวมันก็เอาละก็ทนกันไป แต่ว่าถ้าเราต้องมาซื่อสัตย์กับคนที่ไม่ซื่อสัตย์กับประเทศชาติกันอย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่า
อืม
เพราะนี่นะครับหนทางข้างหน้าเนี่ย ถามว่าใครกล้าเข้ามาเปลี่ยนแปลง เอาแค่เรื่องการ ไอ้ประมูลเนี่ยครับวงโคจรนะ หกวงเนี่ย นะครับซึ่ง ผมฟังจากผู้รู้เนี่ยน่ากลัวมาก คือไม่ใช่ประมูลตัวดาวเทียมแต่ประมูลวงโคจร
วงโคจร
และเอาดาวเทียมขึ้นไปเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับดาวเทียมปัจจุบันศักยภาพมันลงไปในพื้นดินยี่สิบ สามสิบ ร้อยกิโลเนี่ยเห็นทรัพยากรหมดหรือแม้กระทั่งดาวเทียมต่างชาติถ้ามันขอมาเนี่ยขอมาอยู่ในวงนี้นี่สลับให้เนี่ย
ใช่
เราเอาอะไรไปควบคุมเนี่ยนะครับ ไอ้นี่คือความเสียหายของประเทศ และวันนี้เนี่ยนะครับถ้ายังปล่อยให้พวกนี้เนี่ยนะครับได้ไปทั้งหกวงโคจรเนี่ยผมไม่รู้ว่าสภาพประเทศเราจะเหลืออะไรนะ เพราะเนี่ยนะครับไอ้พวกนู้นมันรู้ว่าประเทศไทยมีอะไรซึ่งความจริงมันก็รู้ไปมากแล้ว แต่ว่าไอ้ดาวเทียมเนี่ยนะครับที่ไอ้ระบบใหม่ขึ้นไปมันควบคุมอะไรไม่ได้ เราสูญเสียผลประโยชน์ชาติทั้งทรัพยากรทั้งความมั่นคงเนี่ย วันนี้จะทำอะไรได้ ดูสายสัมพันธ์ความเป็นมาผลประโยชน์โยงใยกันหมด สำหรับผู้นี่นะครับสำหรับคนเก่าและผู้มาใหม่ เพราะฉะนั้นนี่คือความหายนะชาติ
อืม
เรื่องไฟฟ้าอย่างนี้จะทำยังไงอ่ะ
อืม
ก็มันโยงใยกันหมดอ่ะ ใครเปิดตูให้กับความมั่งคั่งของไอ้คนคนนี้ จนกระทั่งเวลานี้นะครับยึดครองกันไปหมดแล้ว บ้านเมืองมันจึงนะครับอยู่ท่ามกลางความสิ้นหวังประชาชนหวังหวังเล็กๆนะครับหวังหวังมื้อต่อมื้อ
อืมอืม
หวังชีวิตจะได้ดีขึ้นมาได้หน่อยแต่พวกนี้มันทีละคำทีละกอบทีละกองเนี่ย
อืม
มันเป็นเรื่องที่ไม่มีความเป็นธรรมใดๆกับประชาชนเลย เราต้องการให้บ้านเมืองนี้เนี่ย นะครับได้เดินในแนวทางที่ถูกต้อง วันนี้เราบอกว่ามันซ้ำแล้วซ้ำเล่ากันอย่างไม่รู้จักจบสิ้น
อืม
คือสู้กันตั้งแต่วัยเด็กจนกระทั่งวัยท้ายๆเนี่ย ถ้าเราไม่พูดในความจริงกันบ้างเนี่ย วันนี้เนี่ยนะครับทุกคนต้องการเพียงแค่คำสรรเสริญเยินยอ
อืม
ผู้มีอำนาจเนี่ยนะครับ ทั้งสองฝ่าย ก็ชอบคำสรรเสริญเยินยอ วันนี้เนี่ยครับที่มายามกล่าวหาเนี่ยนะครับกล่าวหาว่าย้ายขั้วสลับข้าง ผมวิพากษ์วิจารณ์พลเอกประยุทธ์มากที่สุดและถูกจับขัง ถอนประกัน นะครับในช่วงคอสอชยึดอำนาจปรับทัศนคตินี้นับไม่ถ้วนแล้ววันนี้ตลอดระยะเวลานี้นั่งในวิพากษ์วิจารณ์ พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับมีอะไรไม่พูดบ้างและคนที่พูดเนี่ยมันนั่งวิพากษ์วิจารณ์เท่ากับเราป่ะ เราจะเห็นว่าไอ้คนเก่ามันก็เป็นปัญหา นะครับ และนี่นะครับไอ้คนเก่าก็พยายามจะไปต่อ
อืม
ส่วนคนใหม่เนี่ยนะครับก็ลีลาเดิม
อืม
เข้ามาก็ชิบหายเหมือนเดิมอีกต้องสูญสิ้นประชาธิปไตยกันอีก
อืม
และอย่าบอกนะครับว่า สามารถต้านรัฐประหารได้อะไรได้โกหกกันทั้งเพ ถึงที่สุดนี่นะครับนอกจากไม่ต่อต้านแล้วแอบไปร่วมมือด้วยก็นี่เป็นความน่าสงสัยอยู่
ร่วมมือทั้งหมดอะพวกนี้ ร่วมมือกันหมด
เพราะอย่างที่บอกว่าคนมันหายวับไปกับตาที่ผมบอกไง แต่ว่าที่เราต้องมาบอกเรื่องนี้กับพี่น้องประชาชนเนี่ย และต้องสื่อดังๆเนี่ยอยากให้คิดเสียบ้าง แน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับฟังแล้วก็จะไม่พอใจ แต่ลองนึกช้าๆว่ามีตรงไหนที่ผมพูดเท็จบ้างอ่ะ
อืม
มีเรื่องตรงไหนที่ไม่เป็นความจริงบ้าง เพราะฉะนั้นนี่นะครับ ประเทศนี้ มันไม่ใช่ว่าให้ใครตระกูลใด จะมาทำอะไรก็ได้นะ และเนี่ยนะครับ อย่าเอาความไว้เนื้อเชื่อใจของประชาชน อย่าเอาความไว้วางใจของประชาชน มาทรยศต่อประชาชนครั้งแล้วครั้งเล่า
อืม
ความจริงประชาชนอาจจะไม่รู้ทั้งหมด แต่คุณนะรู้ดีที่สุดว่าคุณทำอะไรกันไปบ้าง
อืม
ความเป็นจริงถ้าประชาชนมันเป็นใหญ่เนี่ยบ้านเมืองไม่เป็นแบบนี้หรอก
ครับ
ว่าเคารพการประชาชนเสียงประชาชนคือเสียงสวรรค์เนี่ย เป็นลมปาก นะครับเพื่อได้รับความนิยม เสียงสวรรค์คือวันเลือกตั้ง หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ ก็ให้เนี่ยนะครับ เอาไปคนละหกร้อยหกร้อย ใช่ไหม ปีเจ็ดศูนย์หกร้อยหกร้อย แต่ว่าประชาชนต้องสูญเสียอีกไม่ไม่รู้จักจำนวนเท่าไหร่
อืม
ผมจึงบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างทุนใหญ่เนี่ย ที่มันเป็นตัวกลาง ระหว่างคนเก่ากับว่าที่คนใหม่เนี่ย คือความน่ากลัวความหายนะมากที่สุด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมจึงบอกว่าณวันนี้เนี่ย เราไม่ได้มีปัญหาอะไรส่วนตัวกันใดๆแต่ถ้าไม่วิพากษ์วิจารณ์ ถามว่าใครจะมานั่งวิพากษ์
อืม
การวิพากษ์วิจารณ์ไม่ใช่เป็นความทรยศ แต่เป็นการพูดอย่างตรงไปตรงมาอย่างที่ผมบอกว่า คนบางคนในทรยศคนอื่นได้ทุกคน
ครับ
แต่จะไม่ยอมให้ใครทรยศตัวเอง
อืม
ไอ้นี่ก็เป็นเจ้าของนอกจากเป็นเจ้าของประชาธิปไตยแล้วยังเป็นเจ้าของการทรยศหักหลังอยู่
อืมอืม
นะ
ศูนย์กลาง
ครับ
คือตัวเองเป็นเจ้าของ <laughs> ทรยศลูกน้องได้แต่ว่า คนอื่นจะทรยศกับตัวเองไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าคุณควานหาความซื่อสัตย์ กับตัวเองคุณยังไม่ซื่อสัตย์เลย บางครั้งเนี่ยนะครับโกหกจนกระทั่งตัวเองเชื่อ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดวันนี้เนี่ย เราต้องการเอาประเทศให้รอดจึงบอกประเทศไทยต้องมาก่อนนะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเราไม่พูดความจริง นั่งสรรเสริญเยินยอปอปั้นท่านนั้นท่านนี้ท่านโน้น ท่านอะไรก็ไม่รู้
อืม
ปล้นชาติกันมาเรียกมันท่านหมดอะเอานี่เถอะ
อืม
<laughs> ยิ่งโกงมากเท่าไหร่ก็เรียกมันท่านมากเท่านั้นอะ
อืม
ก็มันเนี่ยไอ้วัฒนธรรมท่านเนี่ย
อืม
และประชาชนเนี่ยนะครับพอยกมันเป็นท่านก็กลายเป็นมันทันทีประชาชน
อ่าใช่
มันเป็นของคู่กันเนี่ย เราจึงเราจึงเห็นว่าการเดินทางกันในรอบนี้เนี่ยอยากจะเห็นให้บ้านเมืองมันเดินในทางที่มันถูกต้องสักครั้ง
อืม
แน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับ เราไม่สามารถที่จะ รักษาทางความรู้สึกเพียงแค่ว่า ประชาชนนะครับก็ต้องยอมรับว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเขาเชื่ออย่างที่เขาบอก
อืม
แต่เราเนี่ยในตลอดเส้นทางการต่อสู้ในขณะการต่อสู้เนี่ย ทุกมุมเนี่ยนะครับ ไม่มีตอนไหนที่ผมเนี่ยนะครับออกนอกเส้นทางการต่อสู้เลย นั่นคือยังอยู่ในสนามรบมีความซื่อสัตย์ในการต่อสู้ แต่ว่าไอ้ผลพวงจากนั้นไปเนี่ย ตัวเองไม่สำคัญ
อืม
แต่ประชาชนเนี่ยที่เขาไปตายเขาไปเจ็บเขาไปติดคุกเนี่ยมันไม่แฟร์กับเขา
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อคุณต้องการปลุกเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย ถามในใจว่าคุณให้ความยุติธรรมกับเขาหรือเปล่า
อืม
ตลอดก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับการไปแสงแหวงหาความยุติธรรมกับทุกองค์กรนู้น แน่นอนที่สุดไม่ได้หรอก แต่ว่าความยุติธรรมที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณเองที่จะต้องคืนความยุติธรรมอย่างเท่าเทียมเนี่ย ที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณคุณได้ให้กันอย่างแท้จริงหรือเปล่า อำนาจที่อยู่ในมือคุณในวันที่คุณมีอำนาจ นะครับจากเลือดเนื้อชีวิตและอิสรภาพเนี่ย คุณตรงไปตรงมากับความตายกับการบาดเจ็บกับเลือดเนื้อและอิสรภาพดังกล่าวหรือไม่
อืม
ไอ้นี่เป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
แต่แน่นอนที่สุดอย่างที่ผมบอกว่า ถ้าต้องการอยู่ในสังคมของการประจบสอปลอ การต่อสู้กันมานี่เราต่อสู้ก่อนที่จะมีพรรคการเมืองพวกนี้นะ
ใช่ใช่
แต่ว่าเนี่ยนะครับถ้าเราอยู่ท่ามกลางการประจบสอปลอเนี่ยอยู่ท่ามกลางการสรรเสริญเยินยอเนี่ย เราไม่ชีวิตกันเป็นแบบนี้ ถ้าวันนี้ประยุทธ์มีอำนาจก็ต้องเชียร์ประยุทธ์วันหน้าฝ่ายทักษิณมาก็ต้องเชียร์ทักษิณ นี่ว่าว่าว่าที่จะมีอำนาจก็ต้องเชียร์กัน แต่เราไม่ได้เป็นคนพันอย่างนั้นนะ ถ้าไม่บอกว่าฝ่ายทักษิณเคยทำผิดหลายเรื่อง แสดงว่าเราก็ไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองเหมือนกัน
อืม
ทั้งที่เราก็เห็นเต็มตาว่าทำเรื่องที่ไม่ถูกต้องอันเป็นสาเหตุหลายเรื่อง เราวิพากษ์วิจารณ์ประยุทธ์อย่างไรเราก็ต้องกล้าวิพากษ์วิจารณ์ ฝั่งทางนี้เป็นอย่างนี้ มิฉะนั้นเนี่ยนะครับก็การเมืองรูปเดิม คือหมายความว่าตัวเองมีผลประโยชน์เกี่ยวข้องเหมือนเดิม นะครับฝ่ายตัวเองก็ต้องถูกตลอด นะครับก็มีหน้าที่ต้องอธิบายถูกนะ
อืม
ซึ่งผมก็ทำหน้าที่อธิบายแบบนี้กันมายาวนานนะ คือหมายความว่า อธิบายดำเป็นขาวขาวเป็นดำกันนะ แต่วันนี้ประเทศมันมาเป็นแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วไง ที่เราตัดสินใจกันว่านะครับเราทุกฝ่ายนี้วิพากษ์วิจารณ์กันหมดนะ ไม่ได้หมายความว่าไปอวยฝ่ายหนึ่งแล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็มา ถล่มอีกฝั่งหนึ่งไม่มี
อืม
วันนี้ทั้งหมดนั้นเอาประเทศ เป็นตัวตั้ง
อืมอืม
นะครับไม่เอาทั้งประยุทธ์และก็ไม่เห็นด้วยกับวิธีการที่ฝั่งนายกทักษิณทำแบบนี้